สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับกับช่องสีชาเลสตานมอนะครับ วันนี้นะครับสำหรับชาว Kryptomon นะฮะก็คงจะได้รับอีเมลแล้วนะครับสำหรับคนที่ติด Little Board หมื่น คนแรกนะฮะก็จะได้รับไข่ Kryptomon กันไปเลยนะฮะสำหรับคนที่ติด Leaderboard นะฮะก็จะ หนึ่งใน หมื่น ก็คือ หมื่น อันดับนะฮะก็จะได้ไข่นะฮะตอนนี้ก็ทุกคนก็จะได้อีเมลนะฮะลองเช็คอีเมลดูนะครับเนี่ยครับหน้าตาอีเมลจะเป็นแบบนี้นี่นะฮะเห็นไหมฮะชื่อผมนะฮะห้าสิริชัย ยินดีด้วยคุณติด top หมื่นนะฮะก็ได้ไข่แน่นอนฮะเสร็จแล้วคุณก็ได้ไข่แล้วทำไง คุณก็คลิกตรงนี้ฮะนี่ whitelist your address นะฮะคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นหน้านี้ซึ่งผมทำไปแล้วนะฮะมันก็จะให้ใส่อีเมล address ที่คุณลงทะเบียนตอนที่เป็น AirDrop นะฮะแล้วก็ใส่เลขที่กระเป๋า MetaMask นะฮะ MetaMask ซึ่งก็จะต้องตั้ง Account เป็น บี เอส ซี นะฮะ บี เอส ซี Chain ด้วยนะครับ แล้วก็ Copy กระเป๋าไปวางนะฮะ เสร็จแล้วปุ๊บ พอกดยืนยันแล้วก็จะเป็นหน้านี้ครับปึ้งนี่ Grace your address have been saved นะฮะ ก็เรียบร้อยนะฮะ รอรับ AirDrop วันที่ สามสิบ June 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 ก็คือเดือนนี้ใช่ไหมใช่ June มิถุนาเดือนนี้นะครับ เตรียมตัวรับกันเลยนะครับ สามสิบ มิถุนายนนี้สำหรับคนที่ไม่ติดอันดับหนึ่งใน หมื่น ก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะฮะ เขาก็ได้ทำการเพิ่มไข่นะฮะ อีกทั้งหมด สี่หมื่น ฟอง แต่คุณจะต้องเสียตังค์ซื้อนะฮะ นี่ฮะเขาได้บอกไว้นะครับว่า นี่ตามนี้เลยนะครับ เข้าไปอ่านในหน้าเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับ นี่ สี่หมื่น มอเอกนะครับ เรามาดูตรงข้างล่างนะฮะ นี่เขาก็จะบอกว่า หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเนี่ยฟรีทุกอย่างเลยครับ ฟรีทั้งค่าไข่ ฟรีทั้งค่าแก๊สนะฮะ แต่สำหรับคนที่ หนึ่งร้อยหนึ่งถึง หมื่น ก็จะฟรีไข่ แต่ว่าเสียค่าแก๊สเอาเองนะครับ เนาะส่วนคนที่อันดับที่ หมื่น ถึง สองหมื่น ก็จะเสีย ห้า ยู เอส ดอลลาร์นะฮะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท บวกค่าแก๊สก็ไม่แพงนะฮะ เนี่ยฮะ ก็จะมี ห้าหมื่น อีก สี่หมื่น ฟองที่ต้องเสียตังค์ตามนี้ ตามนี้เลยนะครับ นะฮะ ตามนี้เลย อ้าว หลุด นะฮะ record อยู่โอเค ตามนี้เลยนะครับนี่ตามนี้ตามนี้นี่ก็ถามว่าแพงไหมยี่สิบ สำหรับอันดับที่ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ยี่สิบ เหรียญ ยี่สิบคูณสามสิบสอง ประมาณ หกร้อย กว่าบาท ก็ถามว่าไม่แพงนะฮะหกร้อย กว่าบาท ก็ลองดูครับนะ มีคนทำคลิปคร่าวๆนะสำหรับไข่ Gen ศูนย์ คือคนที่ติด leaderboard หนึ่งถึงหนึ่งร้อย เนี่ย เมื่อวานได้ดูคลิปคร่าวๆของ อ่าท่านหนึ่งนะฮะก็ ซื้อขายกันอยู่ที่ เจ็ด บี เอ็น บี เลยนะครับ สำหรับไข่ Gen ศูนย์อู้ เจ็ดหมื่น บาท นะฮะยังไม่เริ่มเกมเลยนะฮะ เจ็ดหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะมีราคานะส่วนเดี๋ยว เรื่องอัปเดตอื่นๆเดี๋ยวจะมา